ตามสเต็ปครับ อันนี้คือรอมาเป็นเทื่อเดียวเลยครับบ่ได้มาอัน รอแบบทอน ตัวนี้แล้วก็เอามาอัดเทปูนลงบ่แม่นเด้ออันนี้รอขึ้นมาเลย ตัวละ5บาทครับ ชุดนี้มันก็สิมีตัว ต่อตรงเกี่ยวใน นะครับ5บาทแล้วก็ตัวปักอุด อีก5บาท แพงอยู่เด้ <laughs> ปักนิดหน่อย5บาท กาลูกค้าเพิ่นสิเอามาเลี้ยงแหนแดงครับผมนี่ครับแหนแดง ตัวนี้กำลังฮิตกันครับผมกำลังฮิตกันเลี้ยงเลยนะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม มื้อนี้ครับก็ บ่ได้มาพารอเสาอย่างเด้อมื้อนี้สิพาไปส่งท่อครับผม ท่อ พออันปิดก้นเนาะพอปิดก้น ขนาด1เมตรครับผม1เมตรคูณ50เซน ตัวนี้ก็ปิดก้นพร้อมก๊อกเปิดรูระบาย นะครับผม อันนี้ขันแน่นละอันนี้ก็ มาน้ำไว้ครับผมเวลาทำการเทเรียบร้อยเราต้องมาน้ำไว้ แล้วก็เช็ครั่วซึมครับเช็ครั่วซึมตรงไหนมันรั่วมันซึมเอาใส่ยากี้เบิ่ง เคยเฮ็ดคลิปลงอยู่นะวิธีการรอการเช็คนะ ก็ คงสิบ่ลงรายละเอียดมากมายครับผมมื้อนี้ก็สิพาทุกท่านฮะมา เอาไปส่งนะครับอันนี้นะเดี๋ยวจะเอาเสาท่อตัวนี้ไปส่งครับมี2ท่อครับผม ตอนนี้ให้บ่าวแม็กเฮ็ดอัน เข้าไอ้แบบตัวคานหัวคาวบอยก่อนเนาะแล้วก็สิเอาขึ้นรถนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งอีกท่อนึงครับท่อนึงอยู่ฝั่งนี้เนาะ ก็อัดไว้สองบ่อครับลูกค้าไปสั่งไว้2บ่อ นะครับเป็นบ่อซีเมนต์ขนาด1เมตร นะครับ1เมตรคูณ50เซนสูง50เซนนี่แหละนะ ก็ตามสเต็ปครับอันนี้คือรอมาเป็นเทื่อเดียวเลยครับบ่ได้มาอัน รอแบบทอน ตัวนี้แล้วก็เอามาอัดเทปูนลงบ่แม่นเด้ออันนี้รอขึ้นมาเลย เทฐานแล้วก็เอาท่อนี่มาซุบใส่แล้วก็รอขึ้นมาเลยครับ น่าจะเคยเฮ็ดคลิปไว้อยู่เนาะ หรือถ้า ผู้ใดบ่เคยเห็นหาบ่พ้อก็เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงเบิ่ง ลงใหม่เบิ่งเนาะก็บ่เป็นหยังอันนี้ก็นี่ครับก๊อกที่ใช้นะครับผม เป็นขนาด4หุ่นครับ ต่อตรงเกี่ยวใน4หุ่นแล้วก็ตัวปักอุดนะ เขาเอิ้นจั่งซั้นเนาะเวลาเราสิใช้ในการอุดท่อนะครับผม อุดเฮ็ดท่อระบายหรือผู้ใดจะเอาไปเป็นแนวทางเนาะ นี่ครับ ตัวละ5บาทครับชุดนี้มันก็สิมีตัว ต่อตรงเกี่ยวใน นะครับ5บาทแล้วก็ตัวปักอุด อีก5บาท แพงอยู่เด้ <laughs> ปักนิดหน่อย5บาท นะครับ อ่ะจังใดก็เดี๋ยวสิเอา ขึ้นรถไปส่งลูกค้าครับเดี๋ยวเบิ่งครับสถานที่ว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเคลียร์รถเรียบร้อยแล้วสิเอาขึ้นให้เบิ่งเด้อครับเด้อ
พ่อ อะไรป้าป้า ป้าจะใส่ให้
มาก็เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วครับผมท่ออัดก้นเนาะก็ สองท่อครับกับพ่วงท่อ สวมไปนำครับผมลูกค้าสั่งไปเซกาเนาะทางเดียวกันนะครับผมอันนี้ไปบ้านห้วยค้อมครับผมก็ ไปทางเดียวกันครับผมแวะเดี๋ยวแวะเอาไปส่งท่อสวมแล้วเดี๋ยวจังสี เอาท่ออัดก้นเนี่ยไปส่งลูกค้าครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งหน้างานครับผมเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับผม ออกมาแล้วครับผม โอ้มันอู่ซ่อมรถอยู่กลางป่ายางก็มีบัด คักแท้วะ เฮ็ดใหม่บ่นี่รถคันนี้ มาแล้วครับผมตอนนี้ก็ บ้านหลังข้างหน้าครับผม น่าจะอยู่นี่แหละ บ้านหลังข้างหน้าแหละโอ้มีอู่ซ่อมรถอยู่กลางป่ายางครับ เพิ่นว่าสิเอามาเลี้ยงหยังบุสักอย่างนี่แหละ นะครับบ้านทรงปัญญาเนาะ ทรงปัญญา ไว้ใส่เนาะปลูกผักบ่นี่โอ้นี่บ่
ป้ามันย้อนลงมาเนี่ย
ครับผม
สายสิญจน์
พี่แม็กใส่สีดอกดิพี่แม็ก โอ้ลูกค้าเพิ่นเสียมา เฮ็ดอ่างเลี้ยงแหนแดงนะพี่น้องนะข้างหลังพุ่น แต่เดี๋ยวนี้ โอ้เฮ็ดสวนคักงามเด้ เขาท่าเขาท่า มาถึงแล้วครับหน้างานเราเดี๋ยวเราจะเดินทางครับ เข้าไปข้างในกันนะครับผม โอเคครับผม มนเข้ามาจนได้ครับ กกบางม่วงก็เป็นตาหะให้เด้ เป็นตาดอกเหี้ยให้เด้ คอยดึงขึ้นครับเพราะว่า มองที่ว่างน่าจะอยู่ในอยู่ครับผม อยู่ในอยู่ โอ้หอดใส่นอกมาเลยเนาะ เขียนสุดพอดีเอาไม่ต้องดึงอะไรไม่ต้องดึงออกเอาแต่ร่างนี่ออก เอาแต่ขอนไม้พวกนั้นออกก่อน เดี๋ยวจะคอยย้อนลงก่อนนะ เต็งผ้าปะ เอาเดี๋ยวเอาคนยกเอาวันนี้คนค่อยๆตู้เดา กาลูกค้าเพื่อจะเอามาเลี้ยงแหนแดงครับผมนี่ครับแหนแดง ตัวนี้กำลังฮิตกันครับผมกำลังฮิตกันเลี้ยงเลยนะเพราะว่า ตาบ่รู้ว่าเพิ่นเอาไปหยังเพิ่นมีคนสั่งหลาย หลายเทื่อเลยครับผมมันทออัดก้นนี่เอาไปเลี้ยงกันตัวเนี้ยสลายบ่ แหนแดงบ่เพิ่น อ๋ออย่างเล็กตัวนึงครับผมเดี๋ยวไปไว้ข้างหน้าครับผมลูกค้าเพิ่นจะเอาไว้ ลงไปในหลุมเลยนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
เห็นอยู่พอดีเห็นเห็น เห็นเห็นเห็น เห็นอยู่เห็นอยู่
พวกนี้บ่ได้ใส่มันบ่ บ่ใส่ จานมันตรงกลางกันไหมก็ จานมันกลางไปแล้ว เรียบร้อย ได้นะครับเนาะ
อันนี้ถ้าเราจะขยับอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับได้ขยับไปทางไหน
นี่ขยับให้มันชิดมาทางฝั่งนี้หน่อย
ได้ครับได้ แต่ขยับให้ไม่เป็นไรครับ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวที่กลับแล้วครับผมก็ประมาณนี้เนาะ เราต้องเอาตามที่ลูกค้าเพิ่นมักเพิ่นถนัดเนาะ เพิ่นมักแบบใดเขาจัดให้แบบนั้นนะครับผม ก็เดินทางกลับครับผม ขอบคุณนะครับลูกค้าที่มาสั่งนะครับผม มองใดฮะก็ไปส่งครับในป่าในดงครับแต่ว่าอยู่ในเขตอำเภอเซกานะครับบุโคลงบางส่วนหรือ อย่างก็ห้วยคอมก็อยู่แถวไอ้ถ้าห้วยคอมก็อยู่ เลยห้วยคอมนาดูโพธิ์ศรีมันก็จะอยู่ นครพนมเนาะนครพนมนะนาทมนะครับนครพนมบางส่วนเนาะอำเภอนาทมเนาะ กับผู้เนอร์ทางท่าสะอาด อะไรคือกันนะครับผม ครับผมมีอย่างไรครับมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม See you again ครับผม มากับพี่นาทีกับบ่าวแม็กครับผมเหมือนเดิมนะครับบ่าวแม็กขนาดนี้พร้อมบ๊ายบายครับผม